มาดูหนังสือเรียนหน้า หกสิบสอง นะคะ มุมที่เกิดจากเส้นตัดขวาง อ่า มุมที่เกิดจากเส้นตัดขวาง มาดูกันค่ะ มุมที่เกิดจากเส้นตัดขวาง เห็นไหมคะ เส้นตรง เอ็ม เอ็น กับเส้นตรง โอ พี ใช่ไหมคะ เส้นตัดขวางคือเส้นตรง อาร์ คิว หรือ คิว อาร์ ใช่ไหมคะ นี่มันตัดขวางลงมาอย่างนี้ใช่ไหมคะ เส้นสีชมพูนี่นะคะ เป็นเส้นตัดขวางนะคะ คิว อาร์ เป็นเส้นตัดขวางนะคะ เห็นไหมคะ นี่ คิว อาร์ เป็นเส้นตัดขวาง แล้วเขาบอกว่ามุมที่เกิดจากเส้นตัดขวางง่ายมากเลย เส้นตัดขวางอยู่ตรงไหนเราจะมีมุมอยู่ตรงนั้นนะคะ มุมที่หนึ่ง มุมที่สอง มุมที่สาม มุมที่สี่ ใช่ไหมคะ มุมที่ห้า มุมที่หก มุมที่เจ็ด และมุมที่แปด มีทั้งหมด แปด มุมนะคะ สัญลักษณ์ของมุมนะคะ อย่างเช่นมุม A อย่างนี้นะคะ มุม มุม B แบบนี้นะคะ อ่า ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่า มุมที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางมีอะไรบ้าง มาดูตัวเลขสีฟ้านะคะ มุมที่หนึ่ง มุม A มุมที่หนึ่ง สีฟ้าใช่ไหมคะ อยู่ฝั่งซ้าย เส้นตัดขวางคือเส้นนี้ใช่ไหมลูก เส้นตัดขวางคือเส้นนี้ มุมที่อยู่ฝั่งซ้ายมือคือที่อยู่ข้างเดียวกัน และมุมที่อยู่ขวามือเห็นไหมขวามือก็คือเลขสอง เลขสาม เลขหก เลขเจ็ด ก็คืออีกข้างหนึ่งใช่ไหมคะ คือข้างเดียวกันใช่ไหมคะ เส้นตัดขวางคือเส้นนี้ มุมที่อยู่ข้างเดียวกัน อันแรกคือมุมหนึ่ง เบอร์หนึ่ง มุมเบอร์สี่ มุมเบอร์ห้า และมุมเบอร์แปด ใช่ไหมคะ ตัวเลขสีฟ้านี่นะคะ อยู่ข้างเดียวกันนะคะ เบอร์หนึ่ง เบอร์สี่ เบอร์ห้า เบอร์แปด เป็นมุมที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางนะคะ ต่อไป เส้นตัดขวางเส้นนี้ ฝั่งขวาบ้างค่ะ ฝั่งขวามุมอะไรคะ มุมเบอร์สอง เบอร์สาม เบอร์หก และเบอร์เจ็ด ใช่ไหมคะ เบอร์สอง เบอร์สาม เบอร์หก และเบอร์เจ็ด เป็นมุมที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางใช่ไหมคะ พูดง่ายๆว่าเส้นตัดขวางเนี่ยแบ่งมา มันก็จะมีมุมทางซ้ายมือของเส้นตัดขวางและขวามือของเส้นตัดขวางนั่นเองนะคะ อยู่ข้างเดียวกันนะคะ อ่า มาดูด้านล่างค่ะ ตัวอย่างด้านล่าง ส่วนของเส้นตรงชอช้างซอโซ่เส้นนี้ กับส่วนของเส้นตรงนอนหนูทอทงเส้นนี้ มีเส้นตัดขวางคือเส้นตรงกอไก่ขอไข่ฟบอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ กอไก่ขอไข่เป็นเส้นตัดขวางใช่ไหมคะ เส้นนี้นะคะ แล้วเรามาดูกันค่ะ มุมที่เกิดจากเส้นตัดขวางมีเส้นมีมุมอะไรบ้าง มุมที่หนึ่ง มุมที่สอง มุมที่สาม มุมที่สี่ มุมที่ห้า มุมที่หก เจ็ด แปด นะคะ แปด มุมนะคะ และมุมที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางคือ เส้นตัดขวาง หนูก็ขีดเส้นตัดขวางก่อนถ้าหนูจะงงนะคะ ด้านบน มุมที่อยู่ด้านบนคือมุมอะไรบ้างคะ เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์ห้า และเบอร์หก ใช่ไหมคะ เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์ห้า และเบอร์หก เป็นมุมที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางนะคะ ด้านบนนะคะ เส้นตัดขวางแบ่งกลางด้านบนคือมุมที่อยู่ข้างเดียวกัน ด้านล่างสีฟ้ามีมุมอะไรบ้างคะ เบอร์สาม เบอร์สี่ เบอร์เจ็ด และเบอร์แปดใช่ไหมคะ สาม สี่ เจ็ด แปด เป็นมุมที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางแค่นี้เองค่ะ ง่ายไหมคะ หน้าหกสิบสองจบแล้วค่ะ มีแค่นี้เอง เรามาลุยแบบฝึกหัดหน้าหกสิบสามกันต่อนะคะ หน้าหกสิบสามเขาบอกว่าไงคะ อ่า มุมใดบ้างเป็นมุมที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางค่ะ อ่า มาดูตัวอย่างกันค่ะ ข้อหนึ่งเลยลุยเลยนะคะ ครูลุยเลยนะคะ อ่า เส้นตรง เอ บี เส้นตรง ซี ดี มีเส้นตัดขวางคือเส้นตรง อี เอฟ ใช่ไหมคะ อี เอฟ นะคะ มุมที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางคือ ด้านบนก่อนมุมบ้านด้านบนมีเบอร์อะไรคะ เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์ห้า และเบอร์หกนะคะ ข้างเดียวกันนะคะ มีเบอร์หนึ่ง มุมที่หนึ่ง มุมเบอร์สอง มุมเบอร์ห้า และมุมเบอร์หกนี่นะคะ อยู่บนข้างเดียวกันด้านบน ต่อไปด้านล่าง ด้านล่างของเส้นตัดขวางมีอะไรบ้างคะ มุมสาม มุมสี่ มุมเจ็ด มุมแปด มุมที่สาม มุมที่สี่ มุมที่เจ็ด และมุมที่แปด คือมุมที่อยู่บนข้างเดียวกันนั่นเองนะคะ อ่า ไม่ยากเลยนะ หนูก็เขียนแบบนี้เองนะคะ ไม่ยากเลยนะ ต่อไปข้อสองค่ะ ข้อสอง อ่า ส่วนของเส้นตรง ไอ พี กับ เอ็ม เอ็น มีเส้นตัดขวางคือเส้นตรง เค แอล เส้นตัดขวาง เส้นตรง เค แอล เส้นตัดขวาง มุมที่อยู่บนข้างเดียวกันด้านขวาคือเลข number สอง เบอร์สาม เบอร์หก เบอร์เจ็ด ใช่ไหมคะ มุมเบอร์สอง มุมเบอร์สาม มุมเบอร์หก และมุมเบอร์เจ็ดนะคะ ต่อไป ฝั่งซ้ายคือเบอร์หนึ่ง เบอร์สี่ เบอร์ห้า และเบอร์แปดนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ อ่า ไม่ยากเลยนะคะ คนละฝั่งกันนะคะ อ่า ต่อไปข้อสามค่ะ ข้อสาม เส้นตรง คิว อาร์ กับเส้นตรง เอส ที ใช่ไหมคะ มีเส้นตัดขวางคือส่วนของเส้นตรง ยู วี ยู วี แล้วมาดูสิคะ มุมที่อยู่ข้างเดียวกัน ด้านซ้าย เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สาม เบอร์สี่ นะคะ ด้านขวาคือ หนูแบ่งแบบนี้ก็ได้นะคะ เอาปากกาแดงแบ่งก่อนก็ได้นะคะ จะได้ไม่ ไม่ ไม่งงนะคะ ทางขวาก็คือมุมเบอร์ห้า เบอร์หก เบอร์เจ็ด และเบอร์แปด นั่นเองนะคะ เป็นมุมที่อยู่ข้างเดียวกันนะคะ ไม่ยากเลยนะ หนูแค่รู้จักเส้นตัดขวางแล้วเราก็จะแบ่งได้นะคะ ต่อไปข้อสี่นะคะ ข้อสี่ เส้นตรง เอ็ม เอ็น เส้นตรง โอ พี มีเส้นตัดขวางคือส่วนของเส้นตรง เอส ที เอส ที นะคะ ทีนี้เรามาดูด้านบน มุมด้านบนที่อยู่ข้างเดียวกันก็คือเบอร์หนึ่ง เบอร์สาม เบอร์ห้า และเบอร์เจ็ดนะคะ อีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งคือด้านล่างก็คือมุมเบอร์สอง เบอร์สี่ เบอร์หก และเบอร์แปดนั่นเองนะคะ ไม่ยากเลยนะ เห็นไหมคะ เส้นตัดขวางนะคะ ต่อไปข้อห้าค่ะ ข้อห้า เส้นตรง อี เอฟ กับ เอ บี มีเส้นตัดขวางคือเส้น ซี ดี ตัดขวางใช่ไหมคะ ส่วนของเส้นตรง ซี ดี เป็นเส้นตัดขวาง มุมที่อยู่บนข้างเดียวกันด้านบนก่อนนะคะ ด้านบนคือเบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์ห้า และเบอร์หกใช่ไหมคะ ด้านล่างคือเบอร์ไหนคะ ด้านล่าง ด้านล่างคือเบอร์สาม สี่ เจ็ด แปด นั่นเองนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ แบ่งง่ายๆนะคะ ลองหัดแบ่งดูนะคะ ต่อไปข้อหกค่ะ ข้อหก เส้นตรง เจ แอล อ่ะ เจ ไอ กับ เอ็ม เอ็น มีเส้นตัดขวางคือส่วนของเส้นตรง เค แอล นะคะ นี่ เค แอล นะคะ อันแรกฝั่งขวาคือมุมเบอร์สอง เบอร์สาม เบอร์หก เบอร์เจ็ดนะคะ คือมุมที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวาง และอีกฝั่งคือเบอร์หนึ่ง เบอร์สี่ เบอร์ห้า และเบอร์แปดนะคะ อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ เป็นมุมที่อยู่บนข้างเดียวกันนะคะ ไม่ยากเลยนะ ค่อยๆทำนะคะ ต่อไปข้อเจ็ดค่ะ ข้อเจ็ด เส้นตรง เอ บี กับ อี เอฟ มีเส้นตัดขวางคือส่วนของเส้นตรง ซี ดี ตัดมานะคะ อ่า ตัดมาใช่ไหมคะ มุมที่อยู่บนข้างเดียวกัน อันแรกคือด้านบนก่อนนะ ด้านบนก่อน เบอร์หนึ่ง เบอร์สี่ เบอร์ห้า และเบอร์แปด ใช่ไหมคะ ด้านล่างของเส้นตัดขวางใช่ไหมคะ คือเบอร์สอง สาม หก เจ็ด นั่นเองนะคะ อ่า ใส่สัญลักษณ์มุมให้เรียบร้อยนะคะ อ่า ต่อไปข้อแปด ข้อสุดท้ายค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมลูก เส้นตรง พี คิว กับเส้นตรง เอ็ม เอ็น มีเส้นตัดขวางคือส่วนของเส้นตรง อาร์ เอส ตัดขวางไปนะคะ มาดูค่ะ ด้านบน มุมที่อยู่บนข้างเดียวกันเบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์ห้า เบอร์หก ใช่ไหมคะ ด้านล่างของเส้นตัดขวางเบอร์สาม เบอร์สี่ เบอร์เจ็ด เบอร์แปด นั่นเองนะคะ ดูแล้วไม่ยากเลยนะ หนูค่อยๆทำนะคะ ถ้าหนูดูเส้นตัดขวางเป็น หนูก็จะรู้มุมง่ายมากเลยนะคะ
อย่าลืมกด subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง หรือคอมเมนต์แนะนำใต้คลิปได้เลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ